กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะผม วันนี้เราจะมาหา marker กันนะผมนะ ตัวแรกเลยเดี๋ยวเราจะพิมพ์ก่อนนะผมนะ พิมพ์คำว่า มาดูกัน เป็น marker cat แมวแล้วกันนะผมนะ เป็น marker cat เดี๋ยวก่อน นี่เนี่ยจำได้ละ ผมเอาไปแล้วนะครับ marker แมวนั่นน่ะนะครับ นี่นะครับผมนะ เราจะว้ามาที่นี่ แต่ผมได้ไปแล้วนะครับผมนะ นี่ตัวนี้เลย นี่นี่นี่ครับ นี่ นี่ครับ มาตัวต่อมาเลย นะครับผม ตัวต่อมาให้เราเข้าไปที่ตรงนี้นะครับผมนะในถ้ำนะ เราเข้าไปในถ้ำนะผมนะ แล้วเราก็พิมพ์ มันคือเหมือน marker แจกันสักอย่างเนี่ยแหละครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูกัน นี่ครับผมนะ นี่ พิมพ์ ง่ายๆนะครับผมนะ เอ้ยผมพิมพ์ผิดเดี๋ยวก่อน พิมพ์ผิด แล้วก็ ครับผมนะ จะเสร็จแล้ว ตรงนี้มันจะเปิดนะผมนะ เนี่ยพิมพ์ นะผมนะ พิมพ์ไปแล้ว ได้มาแล้วนะครับเป็น marker แล้วผมก็ได้ marker ตัวนี้มาแล้วนะผมนะ ผมรู้วิธีทำด้วยนะผมนะ marker ระดับพระเจ้านะผมนะ อันเนี้ย นี่นะครับผมนะ นี่ ผมได้มาแล้ว โคตรยากอะ่ะ กว่าจะได้นะผมนะ ทำภารกิจหลายอย่างเลยแหละท่านผู้ชม มันก็ไปดูคลิปคนอื่นเขาเองแล้วกันนะผมนะ ผมขี้เกียจทำ ยาวเกินไป แล้วก็มีตัวที่ผมยังไม่ได้บอกนะครับ อยู่ในบ้านนี่แหละ ไปดูเอาเองแล้วกันนะผมนะ มันมีอยู่ทั่วบ้านเลย มันมี marker นี่ด้วย เอ้ย ทางนี้ดิ นี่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  ครับ นี่นะครับ เป็น marker ครับนั้นก็ obby กันเองแล้วกันนะผมนะ obby ผ่านไปแล้ว ก็ ไอ้พวกบ้านหลังเนี้ยก็ดูเอาเองกันนะครับผมนะ บ้านไม้นี่ก็ด้วย ผมต้องมานั่งกันหลายคนนะครับ นั่งกันนั่งตรงเนี้ย นั่งกันหลายคนเลยแหละ นั่งให้เต็มเต็มเต็มโซฟาเนี่ย แล้วเราก็จะได้ marker ตัวนั้นนะครับผมนะ ซึ่งผมยังไม่ได้ แล้วก็ marker ตรงนี้ด้วยครับ obby กันเอาเองแล้วหนูนะ ผมก็ต้อง obby ด้วยเพราะผมยังไม่ได้นะครับสองตัวข้างบนนั่นน่ะ มี marker jump scare ด้วยนะครับผมนะ ไม่เอาเลยค่ะ แล้วก็คุณลุงนี่นะครับ คุณลุงที่อยู่ในบ้านหลังนี้แล้วกันนะครับผมนะ แล้วก็ทีวีแบบซ่าๆนะครับผมนะ นี่เดี๋ยวรอดู มันจะมีแบบซ่าๆให้เราอยู่นะ ซึ่ง ผมก็ไม่รู้วิธีเหมือนกัน ตรงย้อยนี่ก็ด้วยนะครับผมนะ ที่ผมได้มาแล้ว เนี่ยนะผมนะ ได้มาแล้ว marker ช็อกโกแลต ช็อกโกแลต marker ตัวไหนวะจำไม่ได้อะ มันอยู่ระดับนี้แหละ ไหนวะ นี่นี่นี่นะผมนะ นี่ ตัวอื่นก็เลย ก็เป็นตัวนี้นะผมนะ ห้ามรบกวนนะผมนะ แต่เราต้องกดสีตามสีพวกนี้นะผมนะ ตัวอื่นเลย โอ๊ย ล่วง ไม่เป็นไรเดี๋ยวหาดินแดนอื่นเลยปะ คุณผู้ชม แล้วก็ ตรงนี้นะผมนะ marker มันมีผึ้งอยู่ แต่มันเป็น marker นะครับ ไม่ใช่ผึ้งตัวจริงนี่มันเป็น marker นะผมนะ แล้วตรงนั้นก็มีด้วยนะครับผมนะ แล้วก็ตรงบนหลังคาด้วยผมรู้วิธีขึ้นอ่ะ เดี๋ยวผมมาบอก อี พี อื่น นี่ตรงนี้อีก มี marker อะ ซ่อนเก็บอยู่อะเนี่ย เห็นไหมครับ marker ตัวใหญ่เลยนะครับผมนะ ในบ้านนี้ก็มีเยอะไปหาเองแล้วกันนะผมนะ โอ้ย แล้ว ตรง marker ตรงนี้ด้วย แล้วก็เราต้อง obby ขึ้นไปนะผมนะ แล้วเราก็จะไปโผล่ที่สายฟ้านะผมนะ ต้อง obby กันไป เหมือนกันนะผมนะ ผมรู้วิธีขึ้นง่าย ๆ เนี่ย ต้องขึ้น เพียงแค่ต้องขึ้นหน้าต่างอะครับ เนี่ยขึ้นได้แหละ แล้วมีอีกวิธีหนึ่งที่ต้องไปทางนี้ ที่ขึ้นทางเนี้ย นี่นะครับเดี๋ยว marker ขึ้นไปเลย แล้ว marker เนี่ยมันก็อยู่ตรงนี้ด้วย เกอร์พึ่งผมก็บอกไปแล้ว นั้นเดี๋ยวที่นี้ผมขอปิดเพียงเท่านี้นะครับผมนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีสวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับท่านผู้ชม เจอกันใหม่ครับ บาย